พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ได้ร่วมบรรยายพิเศษ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ท่านเปิดเผยความในใจเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างตรงไปตรงมานะครับ ยอมรับว่ารู้สึกอึดอัดแต่ไม่ท้อแท้ เพราะว่าทหารแนวหน้าต้องเผชิญกับความยากลำบาก โดยเฉพาะในช่วงเหตุการณ์สู้รบที่ทำให้มีทหารบาดเจ็บและเสียชีวิต ท่านแม่ทัพย้ำว่าจะไม่ออกไปเล่นการเมืองหลังเกษียณ และยืนยันว่าการรัฐประหารเป็นเรื่องที่หมดสมัยไปแล้ว และตนเองก็ไม่มีแนวคิดเช่นนั้นอยู่ในสมองด้วย หน้าที่ของทหารก็คือการปกป้องประเทศ และทำตามคำสั่งที่ถูกต้องเท่านั้น นอกจากนี้ท่านแม่ทัพยังได้พูดถึงปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ชี้ว่าปัญหาจะจบหรือไม่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้นำกัมพูชา พร้อมระบุว่าสถานการณ์ปัจจุบันยังคงอยู่ในช่วงของการหยุดยิงชั่วคราว แต่กัมพูชาก็มีพฤติกรรมที่พูดอย่างทำอย่าง และในช่วงท้ายท่านแม่ทัพภาคที่ 2 ได้ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับทหาร และยืนยันว่าทหารมีความเป็นประชาธิปไตย พร้อมสนับสนุนกิจกรรมของนักศึกษาหากสถานการณ์ดีขึ้นครับ